ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาด้านในวัดนะคะ ทุกคน วัดก็จะเป็นเหมือนทรงเหมือนเรือ ทุกคนเขาเรียกอะไรอะเหมือนเรือเหรอ เป็นเรือเป็นทรงเรือนะ ใช่เป็นวัดเป็นทรงเรือนะคะ แล้วก็อยู่ในน้ำเลยเนาะ เป็นวัดที่อยู่ในน้ำนะทุกคนตรงข้างล่างก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ2 3เฮ้ เฮ้อะไร
ก็มีอันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องหอมเดอะซันนะคะ วันนี้น้องหอมจะพาไปบนดอยนะคะ และแล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึงนะทุกคนนี่นะคะของที่จะเอาไปบนดอยนะคะ ตอนนี้พี่บัวหองกำลังขับรถมาหาน้องหอมนะคะ เดี๋ยวรอพี่บัวหองมาถึงแล้วก็เดี๋ยวจะ เดินทางกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยว ตามไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนดอยนะ ตอนนี้นะคะน้องหอมก็ถึงตรงหนองนะคะ นี่พี่บัวหอง เราเอาของขึ้นรถแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> หนาวไหมพี่บอง <laughs> นี่นะเราเอาของขึ้นรถ
ปิดหน่อยปิดมันไม่เข้าอ่ะ
เอาของขึ้นรถแล้วนะคะ ทุกคน โหลพี่มาทำเลย นี่นะทุกคนเราเมื่อกี้เราขนกันมาลำบากมากเนาะ ของนะคะมี900ชิ้นเนาะ900ชิ้น เยอะมากนะทุกคน เมื่อกี้เป็นกล่องประมาณ3 4 5 6 6กล่องเนาะ6กล่องแล้วตอนนี้ก็คือขนใส่รถแล้วนะคะนี่ญาติน้องหอมนะคะ พี่เขาจะพาเราไปเนาะ พี่เขาก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะเนาะ20,000 จาร์ดนะคะ ก็เป็นเงินประมาณ500นะคะ นี่เราก็ขนของใส่รถแล้ว เราก็จะขับมอไซค์ตามไปนะคะ นี่น้องอำนวล กับแม่น้องอำนวลนะคะน้องอำนวลสวัสดีกล้องหน่อย <laughs> แต่งตัวน่ารักมาก
สวัสดียัง
ยังไม่สวัสดี <laughs> สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว <laughs> พี่บองนะคะ น้องอำนวลแล้วก็แม่น้องอำนวลน้องพัด แล้วก็นี่ตะกล้องนะคะ แล้วก็พี่ชายตะกล้องนะ เดี๋ยวน้องจะไปขับรถตามเข้าไปแล้วนะคะ ไปเจอกันที่บนดอยเลยนะคะ นี่เข้าไปแล้วนะ ไปเลยจ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ พระธาตุเหรอพระธาตุเหรอ วัดเจ้าวุนทิพย์นะคะ สวัสดีกล้องอีกรอบ <laughs> สวัสดีกล้องอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่า ขนของมาลำบากมากเลยเนาะของเยอะมากทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาแจกเนนก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวจะแบ่งครึ่งนึงเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาบอกว่าเนนมี100 กว่า ร้อยเท่าไหร่นะ
30นะ
เมื่อวันนั้นเขาบอกว่า120 ประมาณนั้นแหละเนาะประมาณ120
อ๋อ
130นะทุกคนเดี๋ยวเพราะว่าขนมเรามีตั้ง900นะทุกคนเดี๋ยวแบ่งแจกเนนตรงนี้เนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่ขึ้นมาเห็นเด็กๆตรงนั้นเยอะเลย
เยอะ
เป็นหมู่บ้านแอมเนาะ
ใช่ค่ะ
แอมนะคะเดี๋ยวแจกตรงนี้ก็จะลงไปแจกหมู่บ้านเด็กๆบนดอยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ยัง <laughs> เงินนะคะเงินที่ซื้อของนะคะ พี่ FC โอนมาทั้งหมดมี 2,500 นะคะแล้วก็รวมที่พี่สาวน้องหอมทำบุญด้วย 1,000 โอนมาทั้งหมดเป็น 3,500 เนาะแล้วก็ น้องอามนวลกับน้องหอมก็รวมกันเป็น 1,000 นะคะแต่เราใส่เป็นเงินพม่าเนาะเป็น 1,000 ก็ทั้งหมดมี 4,500 นะทุกคนอันนี้ตอนที่น้องหอมซื้อของก่อนเนาะมี 4,500 นะทุกคนแล้วก็พี่บัวหอง
ค่ะ
500นะคะแล้วก็ FC พี่บัวหองโอนมาที่พี่บัวหอง500นะคะก็เป็น 1,000 ทั้งหมดมี 5,500 เนาะ
ค่ะ ค่ะ
5,500 แล้วก็ พี่สาวที่มากับเราอ่ะที่ช่วยเราขนของโอนให้อีก500แล้วทั้งหมดมี 6,000 นะคะเงินส่วนรวมทั้งหมดอ่ะมี 6,000 แล้วก็น้องหอมซื้อขนมโดนัทไป 3,000 แล้วก็แมสปิดปาก 1,000 แล้วก็เหลือเงิน 2,000 นะคะ 2,000 นี้แมสปิดปาก 1,000 กว่านะทุกคนแล้วก็ค่าส่งประมาณ500นะรวมๆเนาะก็เหลือเงิน1,000 กว่า1,000 กว่าก็ซื้อขนมมาแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะเราสองคนเนาะ
ใช่ ใช่
ซื้อขนมกลัวไม่พอนะคะเป็นขนมพม่าที่เป็นห่อเล็กๆอะทุกคนอันนั้นก็ซื้อมา3ลังนะคะ600ห่อใช่ไหม600ห่อเนาะ ก็ตามนั้นเลยนะคะของทั้งหมดก็คือเงิน กำลังเต็มจำนวนเลยเนาะคือซื้อมาให้พอดีกับเงินที่ได้นะคะก็คือซื้อมาหมดแล้ว
ค่ะ แม็กเราส่งมาไหม
แมส ใช่แมสมี1ลังนะทุกคน50กล่องน้องหอมสั่งไว้เขายังส่งมาไม่ถึง
ใช่ค่ะ แต่ว่ามาไม่ถึงนะคะเลยไม่ได้เอามาในวันนี้ค่ะก็จะไว้โอกาสหน้าเราไปที่ไหนก็
ใช่ <laughs> มันไม่ทันเนาะ
ได้ไหว้อีกนะคะ
ไม่ได้เอามามันมีของยังมาไม่ถึงนะทุกคนแมสอะเนาะเขาเพิ่งส่งมาน่าจะถึงประมาณตอนเย็นวันนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ เดี๋ยววันหลังเราค่อยเอาแมสไปแจกที่อื่นต่อเนาะแล้วหรืออาจจะรวมอาจจะซื้อขนมไปด้วยแหละเนาะไม่แน่เนาะไม่แน่เนาะเดี๋ยววันนี้แจกที่นี่ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังก็เอาแมสไปแจกที่อื่นนะคะทุกคนตอนนี้จะขนของเข้าไปข้างในวัดนะคะให้ตุปีปั่นป้อนเนาะ
ค่ะ
ไปกันต่อตุปีนะคะก็ให้ตุปีอวยพรให้เราแล้วเดี๋ยวเราจะเอาของออกมาแจกเด็กๆข้างนอกแล้วนะคะ ไปกันเลย ไป ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาด้านในวัดนะคะ ทุกคน วัดก็จะเป็นเหมือนทรงเหมือนเรือ ทุกคนเขาเรียกอะไรอ่ะ เรือเหรอ เป็นเรือเป็นทรงเรือนะ ใช่เป็นวัดเป็นทรงเรือนะคะแล้วก็อยู่ในน้ำเลยเนาะ เป็นวัดที่อยู่ในน้ำนะทุกคนตรงข้างล่างก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะเป็นแม่น้ำแล้วก็มีก้อนหินเยอะวัดจะเป็นทรงเรือนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในวัดเนาะ เดี๋ยวตามมาเลยนะทุกคน
เขาไม่
อธิบายใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องขนมนะทุกคนเพราะว่า มีพี่ FC โอนเงินมาเนาะทั้งหมดมีเงินที่เงินโอนเข้ามาในบัญชีนะคะทั้งหมดมี 3,500 บาทนะคะ ก็อันนี้ไม่ขอแจ้งชื่อแล้วกันเนาะก็จาก FC นั่นแหละเนาะมีหลายคนเนาะมีหลายยอดนะคะรวมมี 3,500 นะแล้วก็เงิน FC โอนมาให้ทางพี่บัวหอง500เนาะก็เป็น 4,000 แล้วเนาะของ FC ทั้งหมดเป็น 4,000 นะคะแล้วก็พี่บัวหอง500น้องหอม500แล้วก็น้องอำนวล500แล้วก็พี่สาวที่ขับรถเอาขนมมาส่งอีก500เนาะก็เป็น 2,000 เนาะ
ใช่
เมื่อกี้มี 4,000 เนาะแล้วก็รวมของพวกเรา 2,000 ก็ทั้งหมดเป็น 6,000 นะคะเนาะพี่ FC ทุกคน 6,000 ก็น้องหอมสั่งขนมจากที่ไทยอ่ะ 3,000 นะคะ 3,000 แล้วก็แมส 1,100 เนาะก็เป็น 4,100 แล้วนะคะค่าส่งน้องหอมก็กะไว้400นะคะไม่รู้ว่าพอไหมตอนไปเอาค่าขนมมาหมดไป300แล้วตอนนี้ก็เหลืออีก100ค่าส่งออกไว้เนาะก็เป็น 4,000 4,500ค่าส่งแมสเอาออกไว้100
ค่ะ
รวมเป็น 4,500 นะคะทุกคนอันนี้เป็นของที่ได้มาในวันนี้เนาะอันนั้นเป็นที่ขนมโดนัทกับแมสนะคะเป็น 4,500 เนาะอันนี้ที่พี่บัวหอมขับไปซื้อเมื่อกี้เนาะอันนั้นเป็นเงิน 17,000 เห็นไหมคะ
ได้ค่ะ3 กล่อง
ประมาณพันปลายเนาะพันเกือบ 2,000 อ่ะเนาะพันกว่าเกือบ 2,000 2,000 ย่อมอีกนึง
ใช่
2,000 ย่อมอีกนึง คือเมื่อกี้เราซื้อมาอีก600ลูกนะคะเป็นขนมแบบพม่า
แบบนี้เลยนะคะ
แบบนี้นะคะ
อันที่เราสั่งที่ท่าขี้เหล็กมาก็เป็นโดนัท
โดนัทอันนี้มันจะแพงหน่อยเนาะอันนี้ลูกละ9 บาทนะทุกคนแต่เนี้ยอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่นี้จะ ก็ ตอนนี้ก็
ประมาณนี้
ใช่เล่น <laughs> ตอนนี้ก็มูลค่าที่ซื้อมาทั้งหมดก็
ไม่ได้หรอ
6,000 พอดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้วันนี้เราเอาขนมมาโลละ300นะคะ แล้วก็อันนี้อีก600ก็รวมเป็น900ลูก
ใช่แต่
แมส
ยังไม่ได้นะคะ
แมสยังไม่ได้มาทุกคนเพราะว่าเขาส่งมาไม่ทันรถเมื่อวานนะคะเนาะตอนนี้ก็ยังไม่มาถึงเลยเนาะน่าจะถึงตอนเย็นนะพี่เนาะ
น่าจะถึงตอนเย็นค่ะเพราะว่าน้องหอมพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างใช่ไหม
นั่นแหละ
ก็เลยรีบมาในวัน
นี้ พรุ่งนี้ก็ยุ่งๆกับเรื่องบ้านนะทุกคนเนาะ
สร้างบ้าน
เดี๋ยววันหลังเราค่อยเอาแมสไปแจกที่อื่นเนาะยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะไปที่ไหนเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูก่อนเนาะว่าเราจะไปแจกที่ไหนต่อเนาะหนึ่ง
ต้องรอลุ้นอีกที
รอลุ้นอีกทีนะอย่าลืมติดตามไว้นะคะ ทุกคนเนาะจะได้แจ้งเตือนว่าเราไปไหนนะคะ
วันนี้ก็จะเอาขนมไปแจกใช่ไหม
พระ
ไปแจกแล้วนะคะ
พระก็ให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้บุญกันทุกคนเนาะแล้วก็ฝากพี่ FC ทางบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยเนาะ ขอบคุณขอให้ได้บุญทุกคนนะคะ ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเอาของไปแจกแล้วนะทุกคน
ไปรับบุญด้วยกัน
ไปรับบุญด้วยกันเนาะ
รู้นะ
ไปตกหมดแล้วเนี่ย
ฟ้า
แก เอามือไทยแบบกินด้วยอร่อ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 ย
ขโมยเมืองไทยขโมยโดนัท
อ๋อ
ขโมยโดนัทขโมยโดนัทเมืองไทยนะคะ
แต่เขาทางไหนอีก
ก็ข้างบน
ไป
ไอ้ด้วงกระป๋องไปข้าวปุ้นน่ะ ไปแจกเขาทำบุญกันไหมอ๋อทำบุญไม่ใช่ก่อสร้างอ่ะ ไปแจก
เลยดีกว่า
พร้อม เอาให้ไอ้
ฮะ
ปันไปยิงของ
แล้วเรามันจะให้ยายนะคะ นี่เป็นยายนะคะ คุณยาย คุณยายของตากล้องนะคะ ไปนะคะ ทุกคนเราจะไปแจกคนงานข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวจะไปในหมู่บ้านเด็กๆเนาะไปเลยค่ะ
แ
เร็ว ต้องบอกอะไรเลย
เพื่อนไปเรียกเพื่อนมาเอาสิ
ค่ะ
ไม่แจกน้องเหรอ
เอาไปเลยเรากินแล้วนะ
แค่ฟังอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
แค่โค้งสีสั้นอ๋อทำโรงสีชั้นเราเขาเรียกว่าอะไร
ลง ลงหงหงหง
ลง
ลงไม่ใช่ ลงไม่ใช่เด้อทุกคน
เอาไปแจกทุกคนทุกคน
ไปเข้าไป
เราก็จะไปแจกนะคะ
เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้เข้าได้
เราอยู่ข้างนอกดีกว่าให้เขาเข้าไปเลยนะ
เข้า
อะไรนะอ๋อได้ได้ได้
เขามาว่ะ
เขามาเขามา
โอ้ย ก็ ดีถ้าทำเป็นนะ แจกของมัน จ้า ตอนนี้นะคะน้องหอมก็แจกที่วัด พระเจ้าวุ้นติ๊บเจ้าวุ้นติ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น้องหอมจะขึ้นไปที่บนดอยบ้านเด็กๆแล้วนะคะ ที่บนดอยที่เป็นหมู่บ้านแอ่นนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ขึ้นไปอีกนิดนึงเนาะ แล้วถ้าหลังจากที่แจกของตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปนะคะจอมดอยว้ายหมู <laughs> จะชนแล้ว จะชนแล้วนะทุกคนโอ้ยน้องหมูวิ่งผ่านหน้ารถเลย นี่น้องหอมก็ขับแท็กซี่มาแล้วนะคะจะไปที่ หมู่บ้านเด็กๆนะคะ บรรยากาศหนาวมาก นี่ก็เป็นของที่หิ้วมา ก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน ถือยากทุกคน นี่จอดรถ อ๋อโอเค แจกคนงานตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เด็กๆลงมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้ว เต็มเลย ตอนนี้ผมก็อยู่
แม่ขมุนแต่เมียนะ
อ่าเนอะเอาเนอะไอ้หนังอันนี้ไทยเนอะ
นี่นะคะ นี่นะคะเด็กๆ นี่ลงมาบ้างแล้ว ลงมาแล้ว ไม่รู้ว่ามาไหม <laughs> นี่กำลังวิ่งลงมาเลย เอ็ม ตลอดแคบกล่อมตื้อ รองเท้าก็ไม่ใส่นะคะทุกคนนี่ นี่คือหมู่บ้านแอนนะคะ เขาสุ่มควันสุ่มฟืนสุ่มไฟนี่ เรามากันเยอะมากนะคะ นี่ ก็มีหลายคนเลยเดี๋ยวช่วยกันแจกจ่ายนะทุกคน
ให้แถวเลย
ป้า ไม่ต้องไหว้ก็ได้ อันน่ะเด้ ห้องเขาลงมาเอาแล้วนะอุ้ย ลง
โอ้มันยอมเก้อ ทำไมน้องต้องใส่แมสเอาแมสออกก่อน
เดี๋ยว
ไอ้ยาเนี่ยตอนข้างในนะ อุ้ยไปจักกู
มาแล้ว
โอ้ย
มาแล้ว เขาไม่กล้าลงมาเขาเขินนะ
ขนมหมดแล้วพี่หอม
อยู่ข้างบน
ของปานเบิ่นแจกแล้วนะ
อยู่ทางโน้นก็มีเยอะนะแต่เขาไม่กล้าลงมา
อันนี้เสียง
เอาวะ
ไอ้ของอันเนี้ย
เอาวะ
เลย ให้สิมในมาเอามา ให้ในมาเอาเลยเลย ตัวไหนในมาเอา
ได้แล้วอันนั้นยังไม่ได้
ตัวไหน
อ๋อได้แล้ว
มันบึ้มโม
เอาวะ
ทางไหนทางไหน นี่วะ
เขากำลังลงมานะ
ตรงนั้นนายกมาซื้อน้องมือขึ้น
สองสามเฮ้ เฮ้อะไร ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะทุกคนและจะไปบนวัดที่อื่นหรืออาจจะไปแจกต่อเนาะเพราะว่าขนมยังเหลือ
ใช่แล้วค่ะกลับกันแล้วค่ะ ใช่เพราะว่าขนมเหลือเยอะค่ะ
เยอะเหลือประมาณ 200-300เนาะ
โอ้เรามาตั้ง900เนาะ
ใช่
900 <laughs> ก็มันจะเยอะหน่อย
แจกบนวัดประมาณ400แล้วที่นี่น่าจะไม่ถึง100ถึงอยู่เนาะ
ถึงอยู่ค่ะ
น่าจะถึงแล้วก็เหลือประมาณ300เดี๋ยวจะไปแจกที่อื่นต่อนะนี่ก็จะลาเด็กๆแล้วนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บาย
บ๊ายบาย
นู่นไป
วันหลังมาใหม่นะ ตอนนี้นะคะน้องหอมก็มาอยู่ที่พระธาตุจอมดอยนะทุกคนที่เคยมาเมื่อครั้งก่อนนะคะใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนก็สามารถคลิกข้างบนได้เลยนะคะสามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะที่น้องหอมมาถ่ายคลิปที่พระธาตุจอมดอยเนาะคลิปนั้นจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับที่นี่นะคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้แจกจ่ายของบริจาคทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
หลายที่เลยนะคะหลายที่เลยเนาะทั้งเนนแล้วก็ทั้งเด็กๆแล้วก็คนก่อสร้าง
ใช่แล้วก็คนในหมู่บ้านก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย
คนในหมู่บ้านด้วยนะคะ ที่เราขับมาตามถนนเราเห็นใครทำงานอยู่ตามถนนก็แจกเลยเนาะ
ใช่ ก็แจกไปค่ะ
แจก
ขนมก็เหลือเนาะแล้วก็แจกไปนะ
บางคนยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่เขาทำงานนะทุกคนเขามีน้ำใจมาช่วยถางหญ้าที่ทางขึ้นมาพระธาตุนะที่ตรงนั้นเมื่อกี้เห็นคนนึงเขาบอกว่าไม่
ค่ะ
ขนมเหลือเยอะเลยเราให้น้องอำนวยไปแจกที่หมู่บ้านเลยแล้วพี่เขาก็ไปแจกที่หมู่บ้าน
โอเคเราแบ่งกันไปแจกคนในหมู่บ้านเนาะคนละนิดคนละหน่อยเด็กๆอ่ะเนาะ
ได้ได้ จ้ะ
เด็กๆแล้วก็คนในหมู่บ้านเรือประมาณ200กว่าเลยนะ
200เลยเหรอ200 กว่าเลยเหรอ
ใช่ ลังในกล่องอ่ะเป็นลังนึงอ่ะลังนั้นมี
นี่ไหนอะในรถเหรอ โอ้คิดว่า ไม่ใช่อันในหมู่บ้านเขาสอนหนังสืออะเขาเปิดโรงเรียนใช่ใช่
อ๋อจากเด็กๆเอาแจกเด็กๆที่โรงเรียน โอเคแล้วก็แจกจ่ายไปเด็กๆเนาะเด็กๆในหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็เราก็ ยังไงอะพูดไม่ออกเลยทุกคน <laughs> ดีใจมากเนาะดีใจมากนะคะก็วันนี้เป็นวันใหม่ของปีใหม่เนาะก็เป็นวันที่เริ่มต้นที่ดีมากทุกคน
ใช่ดีใจมาก ใช่แล้วค่ะ
เราได้มาทำบุญด้วยกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณ PFC ทางบ้านมากเลยนะคะที่ส่งเงินมาเนาะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ว่าจะทางนู้นหรือทางนี้แล้วก็อีกหลายๆคนที่ร่วมบริจาคก็ขอให้บุญถึงทุกคนนะคะขอให้ได้บุญทุกคนเหมือนกันอนุโมทนาบุญด้วยนะคะก็สาธ
ค่ะสาธุอนุโมทนา
ุ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
<laughs> อนุโมทนาบุญ ตอนนี้เราเหลือแมสอีกลังนึงเนาะเดี๋ยวว่าเราจะไปแจกที่ไหนนั้นเราต้องคิดก่อนเนาะ
ใช่แต่ว่า ค่ะก็ต้องรอดูเนาะเพราะว่ามันไม่มาตอนนี้นะคะ
มันมาไม่ทัน
มาไม่ถึง
มาไม่ถึง
มาไม่ถึงนะคะก็
มาไม่ถึงแล้วแมสอ่ะ1ลังมีตั้ง50กล่องเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
เราน่าจะเอามาแพ็คเป็นถุงอะเนาะ เป็นซอง เอาเตรียมจุดๆๆอะเนาะ
อืม
แล้วก็แจกจ่ายเขาไปเลยเนาะ
ก็ ใช่
น่าจะมีหลายพันเลยนะ ถ้านับเป็นชิ้นนะเยอะเลยเนาะ
โอ้เยอะ
เยอะเยอะ
กล่องหนึ่งก็มีประมาณ50ชิ้นใช่ไหม
ประมาณนั้นน่ะ
กล่องเล็กไงเนาะ
10 กล่องก็พอ500อะเนี่ยเนาะ 50กล่องก็โอ้โหไปหลายพันชิ้นเลยทุกคน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราค่อยนัดกันอีกทีนึงเนาะว่าเราจะไปแจกที่ไหนนั้นเนาะ อันนี้
ค่ะ
มันก็ดีนะคะ เพราะว่าแมสเขาจะใช้แบบป้องกันแบบโควิดอะไรเนาะ ก็ใช้เป็นประจำนั่นแหละทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย